สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอนะครับ ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ เนาะก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาหรือรายละเอียดของคลิปนะครับ คำเตือนนะครับ ให้รับชมนะครับเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความบันเทิงนะครับ หรืออาจจะนำตัวเลขที่ได้เนี่ยนะครับ ไป ใช้เกิดความมงคลเนาะเพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจก ไม่มีการนำสูตรอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและอยากจะย้ำเตือนว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับ ก็ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับผู้ที่มีศรัทธากับทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของลาวพัฒนา นะครับ ประจำวันที่ สิบสอง เนาะวันจันทร์ที่ สิบสอง นะครับวันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคมนะครับ ปี หกห้า นะครับก่อนที่จะไปวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ครับดูวันศุกร์นี้ นี่นะครับวันที่ เก้า ก่อนนะครับ ขวัญใจเลขดับครับเป็นไงบ้างหลักร้อยงวดแรกที่ผมบอกไป สาม ตัว เออนะครับส่วนใหญ่จะเป็น สอง ตัวแหละนะครับมีหลักพันที่หายไปนะครับอืม ฮะ เรามาดูผลกันนะครับ หก หนึ่ง สี่ เก้า หก สี่ นะครับ หก หนึ่ง สี่ เก้า หก สี่ ผมจะเทียบให้ดูแบบ พื้นที่ที่ดูผล หก ตัวและก็ สี่ ตัวส่วนใหญ่นะครับเรามาดูเลขดับครับ ดับหลักพันผมบอก สี่ กับ ห้า นะครับ ออก สี่ นะครับ ดับไม่อยู่ไปตัวหนึ่ง นะครับ ตัวแรกดับไม่อยู่เนาะตัวที่สองก็อยู่นะครับ ดับดักร้อยสามตัวเลยงวดแรกนะครับห้า หก เจ็ด ครับ ออกเลขเก้าครับ โหแน่นอนจริงครับ ดับสามตัวเลยอ่ะหลักสิบครับ ดับแปดกับเก้าครับ ออกเลขหก ดับหน่วยครับ ดับเก้ากับศูนย์ออกเลขสี่ บ้านะครับ หามจริงๆด้วย ไปหามหลักหลักพันกับหลักหน่วย โอ้ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวเด่นครับศูนย์รองหนึ่งครับ มาทุกตัวยกเว้นตัวเด่น มาทุกตัวครับ มาทุกตัวยกเว้นตัวหนึ่งไอตัวตัวเด่นนะครับศูนย์มา เนี่ย ศูนย์มาก็คือที่เขาดูผลหกตัวนะครับหกหนึ่งล่างนะครับ หกมาครับ ก็หกหนึ่งล่างครับ ที่ดูผลหกตัว เนี่ยเนี่ยนะครับ แล้วก็เก้ามาครับ หกเด้งด้วยอย่าลืมนะครับ หกมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนี่ย เก้าหกสี่สำหรับบน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูผลสี่ตัวก็เก้าหกสี่ นะครับ ดูผลหกตัวก็เก้าหกสี่นะครับถ้าเสียดายอยู่หกเก้าก็อยู่ตรงนี้นะครับเนาะต้องขอประทานอภัยด้วย อันนี้ไม่มานะครับ นี่ นะครับ พักก่อน พักก่อนตัวนี้นะครับ พักก่อน สลับตำแหน่งกัน นี่นิดเดียวนะครับ อยู่สลับตำแหน่งกันให้อยู่หกเก้าแต่ไปออกตรงนี้ นะครับ มาดูกันต่อนะครับเรามาลุ้นกันในเลขดับว่าผมจะดับกี่ตัวนะครับผมจะต้องดูก่อนนะครับ ใครชอบเลขดับรอเลยครับรอเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เลยครับปิ๊ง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 เลยครับกระดิ่งมานะครับ สิบสองเนาะนะครับ อ่าลุ้นดับลุ้นดับกันก่อนนะครับ ดับหลักพันหลุดไปหนึ่งตัวนะครับ หน้าครับนานๆหลุดทีนะครับเดือนหนึ่งก็จะหลุดแต่ละหลักนี้ก็จะไม่เกินครั้งหนึ่งมั้ง นะครับเพราะไม่ได้หลับดับตัวเดียวนี่ นะครับ แม่เป็นไปได้นะศูนย์ไม่มาเนี่ยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ นะ <coughs> มาดูดับกัน หลุดไปได้เยี่ยงไรนะครับตามสถิตินี่ไม่น่าจะหลุดนะครับ ห้ากับสี่เหมือนเดิมครับ อืม หลักร้อยดูซิ หลักร้อยเอากี่ตัวดีครับเอาสามตัวอีกสักงวดไหมนะครับ หนึ่ง สอง ห้า ลองดูซิอีกสามตัวสักงวดนะครับ อ่ะดับหลักสิบ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง นี่นะครับ ดับหลักหน่วย <coughs> เริ่มมีความเสี่ยงก็ไป <laughs> เพิ่มมาอีกแล้วนะครับหลักสิบสามตัวแล้วนะครับ อ่า ลุ้นๆครับลุ้นๆ สองกับสาม เอ๊ะทำไมสองกับสามดับหลายหลักจังหนึ่งสองสามสี่นี่ค่อนข้างเป็นคือแบบกองกันเลยนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย แหมถ้าเด่นชนเนี่ย ยากอยู่นะครับ คือมันครึ่งหนึ่งเลยจากสิบตัว ต้องประกบให้มันหนีนะครับอ่าใครชอบดับก็ว่ากันไปนะเนาะนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้ามันจะออกตัวที่ ได้วิเคราะห์ไปหรือเปล่า นะครับ อืม <coughs> อืม ยากอยู่นะงวดที่จะถึงเนี่ย ศูนย์สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ หกและเก้า เมื่อไหร่จะเข้าสี่ตัวสักทีนะครับผมเคยทำได้สี่ตัวในสองงวดสามงวดนะครับปีนี้นะครับแต่พอปีนี้ สามงวด <coughs> ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สี่เก้า สี่เก้า ศูนย์หนึ่งแล้วเนาะ เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง หกเก้า ซ้อนหลังหกเก้าไป ใครบอกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ส่วนที่ตัวนี้นะครับ พี่น้องกับหามเนี่ยผมก็ยังชอบอยู่ นะครับแต่ผมขอพัก หรือจะไม่พักดีไม่พักดีกว่า จัดเลยนะครับพี่น้องไปเลยนะครับเอามาดูสามตัว นะครับ ที่จริงพี่น้องน่าจะมามากเลยนะครับวันวันที่สิบสองเนี่ย ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่เก้า ศูนย์ ห้าสี่ หก เก้าห้า หกสี่ห้า พี่น้องครับ บอลอเลยครับ ขอให้มาแล้วกันนะครับตอนนี้พิกัดยากว่าจะมาบนหรือล่างนะครับในส่วนของพี่น้องพี่น้องคือเลขที่ติดกัน นะครับตัวเดียวนะครับเด่นคือศูนย์ วันที่สิบสองเนี่ย นะครับ ลุ้นเลขดับหน่อยครับ ลุ้นเลขดับหน่อยดับเยอะมากครับลองเป็นงวดแรกครับดูงวดที่แล้วนะครับเพิ่มเข้ามาหลักร้อยสามตัวงวดนี้ลองเพิ่มหลักสิบมาสามตัว นะครับรอดูนะครับ ใครชอบก็ให้ดูเพลินเพลินๆกันนะครับให้ดูความเพลิดเพลินกันถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะออกตัวไหนถามว่าใครรู้ไหมไม่มีหรอกครับนะครับเนาะไม่มีหรอกว่าเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมก็โอเคนะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่สิบสองนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับขอบพระคุณสวัสดีครับ